สวัสดีจ้า ยายหนูจ้า Channel มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายสิพาพี่พาน้องมากินยำวุ้นเส้นค่ะ ยำวุ้นเส้นแบบโบราณเฮานะคะพี่น้องจ้า ยายยำใส่ถั่วนำค่ะ นะคะ ใส่หมูสับค่ะ มา มาจ้าทุกคน มากินยำวุ้นเส้นบ้านยายหนูนะคะ พุ้นนะ หน้าตาสีสันพี่น้อง โอ้ย รับรองจวดจาดฟาดบึ้มค่ะ แซ่บๆ ค่ะพี่น้อง มา มาจ้า มากินยำวุ้นเส้นนำยายเด้อจ้าเด้อทุกคน คลิปนี้กะบ่มีหยังดอกพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินยำวุ้นเส้นค่ะ สูตรโบราณ สูตรยายหนูค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ ใส่ถั่วลิสงเข้าไปนะคะ ถั่วขั่วนะพี่น้องนะคะ เบิ่งสีสันกะเป็นตาแซ่บแล้วค่ะ มา มาจ้า มากินยำวุ้นเส้นบ้านยายหนูค่ะ ยายก็ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องยายหนูจ้า Channel เด้อค่ะพี่น้องจ๋านะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ พาพี่พาน้องมากินยำวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ